สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปจับพลัง เราจะมาทดสอบพุทธคุณของพระสมเด็จและพระอื่นๆ ในแบบของลูกแก้ว ลูกแก้วที่หมุนกับใครนะอาจารย์
สมบูรณ์
คุณ
คุณสมบูรณ์ชัยโย
กับคุณสมบูรณ์ชัยดู ที่ศึกษาและทดสอบพระพุทธคุณพระเครื่องโดยใช้ลูกแก้วอันนี้นะครับ อ่ะพี่สมบูรณ์
ครับผม
เล่าความเป็นมาก่อนว่าทำไมถึงทดสอบอะไรมีความเป็นมายังไงก่อนถึงมาแบบนี้
ก่อนนั้นผมก็เล่นพระสมเด็จมา นานแล้ว
ครับ
ก็อาศัยอาจารย์อีกคนหนึ่ง
ครับ
เขาเช็คพลังลูกแก้วนี้แหละ
ครับ
เขาก็ทดสอบพลังพุทธคุณ
ครับ
พอผมก็ไปนานๆไปผมก็มีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยพอได้พระก็มาให้เขาเช็ค ทีนี้วันนั้นเขามีลูกแก้วหลายอันผมก็ขอไปอันหนึ่ง
ครับ
ผมก็บอกว่าอาจารย์ผมขออันหนึ่งนะผมจะไปลองเอง
ครับ
อาจารย์ก็บอกได้ ผมก็ไปลองทดลองที่บ้าน
ครับ
ตอนแรกก็ไม่ได้
ครับ
พอดี
ลูกแก้วไม่หมุนเหรอ
ไม่หมุนไม่ได้ขอยังไงก็ไม่ได้ก็พอดี
ครับผม
ผมก็หยิบ สมเด็จวัดระฆังที่มาเช็คกับอาจารย์มีพลัง
อ่า
ผมก็อาราธนาว่า ท่านสมเด็จโตผมอ่ะไม่ได้ลบหลู่
ครับ
ผมอยากมีพลังเช็คพลังท่านได้เพื่อสืบทอดศาสนา
ครับ ครับ
ถ้าท่านเมตตาผมให้สืบทอดขอลูกแก้วขอแสดงพลังของท่าน ปรากฏว่าลูกแก้ววิ่ง พอลูกแก้ววิ่งผมก็ดีใจ ก็โทรไปหาน้องบอกว่าเราเช็คพลังได้แล้ว พอเช็คได้ 4-5 องค์น้องก็บอกว่าเอามาเช็คให้ดูหน่อย ผมก็บอกว่าแค่นี้ก่อนมึนหัวจะอ้วก
พี่มันก็ต้องมีคนพูดแบบปากไม่ดีผมว่า ไอสิ่งพี่ทำเนี่ยแหกตาไหมถามตรงๆเลย คือว่ามัน
ถ้าว่าแหกตาไม่แหกตาผมกล้าสาบานก่อนทำ
อ่า
สาบานว่าผมเช็คพลังพุทธคุณพระสมเด็จและพระทั่วไปเนี่ยถ้าผมเสแสร้งแกล้งทำขอให้ผมมีอันเป็นไป ถ้าผมทำด้วยจิตบริสุทธิ์ผมเพื่อสืบทอดศาสนาขอให้ผมเจริญในหน้าที่การงานแค่นี้ครับผมสาบานก่อนทำครับ
โอเค สาบานก่อนทำ
ครับผม
กรรมวิธีนี้มันต้องบริกรรมหรือต้องสวดมนต์อะไรไหม
ก็ใช้คาถาของอาจารย์สุรพลนามพัทะ
อ่า
กำกับตั้งนะโมสามจบก่อน
โอเค แต่นี้พระที่เอามาเนี่ยนะครับ
ครับ
เราไม่ได้บอกว่าพระไหนเก๊แท้นะครับ โอเค อาจารย์ พี่เริ่มเลย
ครับผม
เริ่มขั้นแรกเราต้องทำกันก่อน
ก็สาบานก่อนครับ
สาบานก่อนนะครับ
ครับผม
เสียงดังหน่อย เสียงดังหน่อยเลย ชัดเจน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุขออาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลโลกทั้งหลายท่านสมเด็จผู้จารย์โตพรหมรังสีวรคังโคสิตรามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้เจ้าที่เจ้าทางลูกไม่ได้ลบหลู่ลูกจะทำเพื่อสืบทอดศาสนา สิ่งที่ลูกทำเนี่ย ลูกไม่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเพื่อจะทำเพื่อประโยชน์ทุกคนที่คล้องพระที่นับถือพระ จะได้รู้ว่าพระมีพลังพุทธคุณหรือไม่มีผมก็ตั้งใจทำแค่นี้ครับอย่างอื่นผมไม่มีแอบแฝงครับผม
โอเคครับเราจะทดสอบพระสมเด็จเนื้อผงทั่วไปก่อน อันนี้เนื้อโอ้ยนี่นังพระสมเด็จหลังภาษาจีน นี่เลยนะครับพระสมเด็จภาษาจีน นี่นะครับ เราจะทดสอบว่ามีพุทธคุณทันสมเด็จโตหรือไม่ อันนี้เราจะทดสอบอะไร
ใช่ ก็ถามว่าพระสมเด็จนี้ที่ลูกอาราธนานี้ถ้าท่านได้สร้างและปลุกเสกขอจงแสดงพลังของท่าน
โอเค
ครับผม
เราตั้งอย่างนี้เลยนะ
ครับตั้งอย่างนี้เลยครับ
ครับ
ท่านสมเด็จโตพระสมเด็จ
เดี๋ยวให้มันหยุดหมุนก่อนหยุดหมุนก่อน
อยู่ที่ผมเอาตั้งไว้ก่อนเลย ถ้าท่านได้สร้างและปลุกเสกขอจงแสดงพลังของท่านครับ นะมาพระทพุทโลกปิทูนะมาพระทพุทโลกปิทูนะมาพระทพุทโลกปิทู นะมาพระทพุทโลกปิทูนะมาพระทพุทโลกปิทูนะมาพระทพุทโลกปิทู หยุดครับ พระองค์นี้ เป็นยุค2400ใช่ไหมครับ
ถ้าใช่ยังไง
2411ใช่ไหมครับ ถ้าใช่ท่านก็แสดงอย่างนี้ครับ
อ๋อถ้าใช่
อันนี้คือคำตอบครับ
อันนี้คือคำตอบ
ครับผม ถ้าไม่ใช่ท่านจะนิ่งครับผม หยุดครับ องค์ต่อไปครับ
อันนี้นะครับหนังหนังสือจีน
ยุค2411
ถามพศได้ด้วยเหรอ
ครับผม ได้เลยท่าน
ท่านโอ้โหผมละอึ้งเลยครับกับคลิปนี้
ครับ
คือทำให้เห็นนะครับว่าเขาเชื่อกันอย่างนี้ อันนี้หนังหนังสือจีนอีกแบบหนึ่งนะครับ หลังหนังสือจีนไม่รู้จะเก๊ไปทำไมนะครับเพราะว่าคนไทยไม่เล่นกันแน่
ครับ
แต่มีกลุ่มหนึ่งที่เล่นเป็นกลุ่มใหญ่นะครับหลังหนังสือจีนเราจะถามว่าอะไรนี้
ก็ถามว่าท่านได้สร้างได้ปลุกเสกจริงขอจงแสดงของพลังของท่าน
ด้วยการแกว่ง
ครับผมถ้าพลังของท่านเนี่ยคืออยู่ยงคงกระพันครับ หน้าหลัง
โอเค
ครับผม ท่านสมเด็จโตพระ สมเด็จองค์นี้ที่หลังหนังสือจีนถ้าท่านได้สร้างได้เสกจริงขอจงแสดงพลังของท่านครับ แรงๆเลยครับ
นี่นะครับเป็นความเชื่อเรื่องการทดสอบพุทธคุณองค์พระว่าสมเด็จโตสร้างไม่สร้าง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ส่วนบุคคลกลุ่มนี้เขาเชื่อกันแบบนี้ ก็อย่าคิดมากนะครับความเชื่อทำให้คนมีความสุข
หยุดครับ
นี่นะครับเขาทดสอบในมุมของเขานะครับว่าคือเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ทำให้ดูเขาไม่รู้ว่ามีกลุ่มคนเล่นพระสมเด็จกันแบบจับพุทธคุณทดสอบพุทธคุณแบบนี้ อันนี้ พี่จะทำได้
องค์ นี้ ยุค2411ใช่ไหมครับ พระองค์นี้ มีแร่เหล็กไหลไฟดำไหมครับ
เฮ้ยพี่ถามได้ขนาดนี้เลยเหรอ
แม่เหล็กดูดติดไหมครับ
อ้าว ไอพี่เป็นอุปทานไหมหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเอาแม่เหล็กมาดูดเลยครับ
เอาแม่เหล็กอาจารย์เขาดูแม่เหล็กหน่อย
อาจารย์ คุณไตรเทพดูดเองอย่าดูดแรงไอ้นี่นะจะหักนะแรง
เดี๋ยวหักนะครับต้องเอามือรองไว้นะครับวิ่งเขาหาแม่เหล็กเลยนะครับ โอเค อันนี้ เอาพระที่ผม เตรียมมา องค์นี้
ได้ครับองค์ไหนได้หมด
ผมจะถามว่าทันสมเด็จโตไหม
ท่านสมเด็จโตครับพระองค์ที่ลูกอาราธนาอยู่นี้ถ้าท่านได้สร้างและปลุกเสกขอจงแสดงพลังของท่านครับ ลูกศิษย์ใช่ไหมครับ
เฮ้ย
เคใช่ไหมครับ
โอ้ยถามยันเก๊เลยนะครับ คืออึ้งนะครับ <laughs> ว่าใช้คือถามได้ถึงว่าเก๊หรือไม่เก๊นะครับ
หยุดครับ
คือเราทดสอบหลายๆแบบเพื่อที่จะรู้ว่า เก๊หรือไม่เก๊นะครับ
คือคำตอบนี้ผมไม่ได้ตอบเองนะครับท่านสมเด็จโตเป็นคนตอบให้ผมครับ
นั่น <laughs> น่าเอาแล้วครับ อันนี้พี่ อันนี้ แต่อันนี้ผมว่าทดสอบในหมวดทั่วไปที่ผมเตรียมมา
มาถนัด
คือไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเพราะว่ากลุ่มนี้เขาเล่นกันอย่างนี้นะครับ
ท่านสมเด็จโตพระองค์ที่ลูกอาราธนานี้ถ้าท่านได้สร้างและปลุกเสกจริงขอจงแสดงพลังของท่านครับ ลูกศิษย์ใช่ไหมครับ เกใช่ไหมครับ
เอาแล้วครับ ถามเก๊ได้ ถามเก๊ได้ด้วย
ครับ
ก็คือ ครับ
หยุดครับ
ถามเก๊แท้ได้ด้วยนะครับว่า โอ้โห ผมอึ้งกับศาสตร์นี้เลยนะครับ คือเห็นแล้วต้องอึ้งกับศาสตร์ลักษณะนี้นะครับ เก๊ ตามลูกแก้วบอก ผมไม่ได้บอกนะครับลูกแก้วเขาสั่นคือ ลูกแก้วบอกนะครับคือผมไม่กล้าบอกว่า
ท่านสมเด็จโตสื่อในลูกแก้ว
สมเด็จเตอสื่อในลูกแก้วนะครับคือ
ผมเป็นคนสื่อเฉยๆผมไม่ได้ทำ ท่านสมเด็จโตครับถ้าท่านได้สร้างได้ปลุกเสกสมเด็จองค์นี้ขอจงแสดงพลังของท่านครับ
เอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สั่นน้อยๆนี่สร้างไว้เล็กน้อยเหรอ เฮ้ย
คือเริ่มก็จะค่อยๆครับผมลูกแก้วมันหนัก
ลูกแก้วหนักนะครับ นี่ใน
พระยุคองค์นี้ยุค2411ใช่ไหมครับ2407ใช่ไหมครับ2400
อ้าว รู้พศสร้างด้วยนะครับถามสมเด็จโตได้ ต้องถาม คือ เรื่องเหล่านี้อย่าเห็นเป็นเรื่องนะเรื่องน่าขันนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่
อันองค์นี้2400ครับ
2400รู้พศด้วยใครอยากรู้ว่าพศอะไรเนี่ย คือเช็คมาถามได้เลย
ถามได้เลยครับเช็คได้เลยครับ
ผมจะถามด้วยเนื้อ
หยก
หยก ที่กำลังมีคนตามหาการบานตะไทย ไหมกันของพี่องค์ไหน
ท่านสมเด็จโตครับ
เสร็จเลย
พระองค์นี้ถ้าท่านได้สร้างและปลุกเสกขอจงแสดงพลังของท่านครับ
เอาแล้วสำหรับผู้ครอบครองเนื้อหยกสบายใจได้ มันก็ดีเหมือนกันนะ มันก็ดีอีกแบบหนึ่งนะครับ
พระองค์นี้ยุค2411ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้คือร้านขายลูกแก้วนี่ก็จะมาแรงเหมือนกันนะครับช่วงนี้หลังจากแม่เหล็กกล้อง 1600X
ท่านครับอันนี้เป็นหยกจีนที่เขาเล่นหากันแพงๆใช่ไหมครับ
นี่ก็คือถ้าเป็นใช้ลูกดิ่งเนี่ยจะหมุนวงกลมเลยนะครับนี่สั่นเดินหน้าถอยหลัง อันนี้กลุ่มนี้สั่ง
แผ่นทองคำนี้ทองคำแท้ใช่ไหมครับท่าน ครับพระองค์นี้มีพลังเมตตามหานิยมไหมครับ
เฮ้ย คือเป็นความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อที่กลุ่มที่เขาทดสอบพุทธคุณแบบด้วยลูกแก้วเนี่ย
พระองค์นี้มีมหาอุด ไหมครับ
เฮ้ย แกว่งซ้ายขวาเว้ยอันนี้แกว่งซ้ายขวา
ถ้าท่านได้สร้างจริงปลุกเสกจริงขอให้ท่านครอบจักรวาลหมุนไปด้านซ้ายครับผม
เอาครับตอนนี้หมุนทางด้านซ้ายมีพุทธคุณครอบจักรวาล คือไม่ได้ลบหลู่นะครับเป็นความเชื่อของกลุ่มนี้นะครับ
แรงเลยครับแรงเลยครับ
นี่นะครับ นี่เลยครับ ถามถึงพุทธคุณครอบจักรวาลได้ด้วยหรือไม่ คือเป็นความรู้นะครับไม่ได้ทำให้เชื่อ
หยุดครับ ถ้าท่านได้สร้างจริงปลุกเสกจริงขอให้ครอบจักรวาลหมุนไปด้านขวาครับผม
เมื่อกี้เราหมุนด้านซ้ายเราถามอีกให้หมุนด้านขวาทดสอบพุทธคุณซ้ำอีกนะครับ
แรงๆเลยครับแรงๆให้คุณไตรเทพได้ดูครับท่านสมเด็จโต
อึ้งเลยครับกับคลิปนี้ เฮ้ยอันนี้
ผมทำแบบนี้ผมไม่ได้ทำเองนะครับท่านสมเด็จโตเป็นคนทำนะครับผมเป็นคนสื่อเฉยๆครับ ถ้าผมเสแสร้งแกล้งทำขอให้ผมมีอันเป็นไปครับ ถ้าผมด้วยใจบริสุทธิ์ผมขอให้เจริญในหน้าที่การงานแค่นั้นครับผมทำเพื่อสืบทอดศาสนา
นี่นะครับ
หยุดครับ
นี่ โหงใส่พระตรงนี้ใช่เนี่ยอันนี้ใช่
หยุดเลยครับ
และจะเป็นของผมโอ้ย <laughs> ต้ององค์นี้เลยนะองค์ต้ององค์นี้เลยทดสอบพุทธคุณแล้ว
คนมีบุญวาสนาก็จะได้ไปครับ
นี่ผมจะได้หลังผมจะทดสอบหลังตัวหนังสือจีนอีกนัดหนึ่งนะครับเพื่อสลับกันถามแบบเดียวกันนะครับ
ถามแบบเดียวกัน
คือหลายคนมองเป็นเรื่องเหลวไหลแต่กลุ่มของพี่เนี่ยก็ศึกษา
ผมกล้าสาบานได้ครับกล้าสาบานได้ครับ
กล้าสาบาน กลุ่มนี้เขากล้าสาบาน
ต่อหน้าไฟครับผมคนเดียวครับที่กล้าสาบานครับผม
กล้าสาบานว่าเดี๋ยวจับนี่ก่อนเนื้อนี่ก่อน
ครับผม
เนื้อเมฆพัดหรือเนื้อเหล็กไหล
เนื้อเหล็กไหลครับเหล็กไหล
เนื้อเหล็กไหลนะครับ ของพี่นี้โอ้โหตายแล้ว
ท่านสมเด็จโตครับ พระสมเด็จองค์นี้ถ้าท่านได้สร้างได้ปลุกเสกจริงขอจงแสดงพลังของท่านครับ
ทำไงเนี่ย นี่แหละครับการทดสอบพุทธคุณโดยใช้ลูกแก้วนะครับมีอีกอันหนึ่งที่ใช้ลูกดิ่งนะครับผมเดี๋ยวจะตามไปดูครับ แล้วมีคนหนึ่งใช้แบบมีหลายแบบนะครับที่ทดสอบพุทธคุณ
หยุดครับ
ไม่ใช่เรื่องของไก่เห็นตีนงูงูเห็นกรงไก่นะครับเป็นเรื่องของความเชื่อล้วนๆ
ถ้าท่านพระองค์นี้เป็นเนื้อเหล็กไหลใช่ไหมครับถ้าใช่ขอให้ครอบจักรวาลหมุนไปด้านซ้ายครับผม แรงๆครับ
คือเดี๋ยวผมจะต้องลองไปฝึกแล้วไปฝึกทำดู ก็คือน่าสนใจนะครับศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ลี้ลับ ที่จะบ่งบอกว่าพระเก๊แท้ได้อายุเท่าไหร่ได้พุทธคุณเท่าไหร่ได้
หยุดครับ
อึ้งนะครับ
พระองค์นี้ถ้ายะสร้างยุค2411ขอจงแสดงพลังของท่านครับ2400ใช่ไหมครับ หยุดครับ พระองค์นี้ถ้าคนไม่เชื่อเอาปืนมาลองยิงจะยิงออกไหมครับ ยิงไม่ออกใช่ไหมครับ
เฮ้ย ถามได้ถึงพุทธคุณยิงออกไม่ออกด้วย
ครับ
เอาละครับ คือ
หยุดครับ
อย่าขำนะครับอย่าขำนะครับเดี๋ยว
ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่บุคคลครับ
ใครใหญ่ ใครไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อแล้วแต่คนเดี๋ยวผมจะทดสอบหลังตัวหนังสือจีนอีกองค์หนึ่ง
ครับ
ไอ้พี่เดี๋ยวองค์นี้ผมพี่ถามท่านสมเด็จโตหน่อยได้ไหม
ถามว่าไงครับ
ว่าผมมีโอกาสได้ครอบครององค์นี้ไหม
ได้ครับ ถามเลยไหม
เฮ้ยเดี๋ยวถามตอนจบดิ
เจ๊งถามจนจบนะได้
พอได้ปุ๊บผมสมเด็จโตให้ผมอ่ะ พี่ไม่ได้ให้ผมอ่ะผมก็ถามสมเด็จโตโอเค
ถาม ท่านสมเด็จโตครับ พระสมเด็จองค์นี้ถ้าท่านได้สร้างได้ปลูกเสกจริงขอจงแสดงพลังของท่านครับ พระองค์นี้ เป็นยุค2411ใช่ไหมครับ2400ใช่ไหมครับ พระองค์นี้ แม่เหล็กดูดติดไหมครับ
ถามเรื่องแม่เหล็กดูดติดได้ด้วยนะครับ อย่าคิดเยอะนะครับ คือช่องผมนี้จะทำให้หลากหลายที่สุดเท่าที่จะหลาก
มีเหล็กไหลไฟดำผสมไหมครับ
นี่ตอนนี้เราก็ถามว่าแม่เหล็กดูดติดไหม
มีส่วนผสมเหล็กไหลไฟดำด้วยครับ
แสดงว่าแม่เหล็กดูดติด
คุณไตรเทพลองดูครับ
เดี๋ยว นี่นะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ เป็นการทดสอบเดี๋ยวนี้เขาคือแม่เหล็กดูดติดเนี่ยไม่ใช่ฝังเหล็กนะครับ เป็นเหล็กไหลไพดำไม่มีขี้ผสมอยู่ข้างในไม่มีขี้สนิมขึ้นนะครับยุคปัจจุบันนี้เขาใส่เขาทันแล้ว
ผสม
ก็คือแต่ก็เนื้อไม่ทัน นี่นะครับ เอ้ยของโอเค อันนี้อันหนึ่ง
ท่านสมเด็จโตครับ พระสมเด็จองค์ที่ลูกอาราธนาอยู่นี้ถ้าท่านได้สร้างและปลุกเสกขอจงแสดงพลังของท่านครับ
อ้าว
ลูกศิษย์ใช่ไหมครับ เกใช่ไหมครับ
เออ เออพี่ไม่มีเลย เออ อ้าว เก๊เลยเหรอ
ครับ
เนี่ยนะเก๊
ครับ
กรอบเก่าด้วย
อันนี้ผมไม่ได้ตอบนะ
นะ
<laughs> ท่านตอบ ถ้าผมตอบเองขอให้ผมไม่อันเป็นไป ผมไม่ได้ใจจิตผมไปทางด้านที่ว่าลบครับ
พี่ได้สาบานด้วย
สาบานครับ
สาบานให้มีอันเป็นไปด้วยนะครับ
ครับผมถ้าผมเสแสร้งแกล้งทำให้คนหลงคนเชื่อ ที่ผมทำนี่ไม่ทำให้เชื่อทำให้ดู
ครับ
ในพลังของผม
เออมีแม่เหล็กดูไม่ติดเลย เออแปลกดิพี่ถามหน่อยดิว่าสมเด็จโตจะให้พระองค์นี้ผมเป็นครอบครองไหม
ได้ครับ
ลองเอ้ยได้ครอบครองนี่ผมหยิบใส่กระเป๋าเลยนะพี่
ท่านสมเด็จโตครับ คุณ Traithep Graingu พระเนื้อหยกองค์นี้ถ้าท่านสร้างมาเพื่อคุณ
ผมวิ่ง
Traithep Graingu ขอจงแสดงพลังของท่านครับ
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มแล้ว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 ไปอยู่ดอนเมืองซะแล้วเอาซะแล้วสมเด็จโตสร้าง ผมถามนี่นะครับ คือเป็นความเชื่อแบบนี้ใช้ได้เลยนะครับ
ที่มาหากันนี้มาเจอกันนี้มันเป็น ท่าน ได้โดนจิตโดนใจให้มาเจอกันใช่ไหมครับ
เออ อย่างนี้ผมต้องเชื่ออย่างสนิทใจเลยนะครับพระสมเด็จโตเนี่ยสร้างไว้ให้ผมโดยตรง
ถ้าท่านให้ สร้างองค์มาให้คุณ Traithep Graingu นี้ขอจงแสดงพลังหมุนไปด้านขวาครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลุ้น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  เอาแล้ว ใช่เลยนี่ ขวา สมเด็จโตให้ผมแล้ว
พระองค์นี้
เดี๋ยวผมต้องขอบูชา
คุณ Traithep Graingu ได้ขึ้นคอแล้วท่านจะปกป้องชีวิตคดีที่มีคดีนี้จะหลุดไหมครับถ้าหลุดขอจงแสดงพลังครับ
อ่ะ เอาเฮ้ย โอ้ตายเลยคุ้มค่าเลยเนี่ย FC ตัวจริงผมถ้า ครับ
ครับพระองค์นี้มอบให้คุณ
แก
Traithep Graingu ไว้คุ้มครองครับผม
อ่ะนะ ผมให้ค่ารถพี่
ครับผม
ครับ
อันนี้
อ้าว กลับละคือใครไม่เชื่อศาสตร์นี้ผมเชื่อครับ
จะคุ้มครองเลยนะเดี๋ยวคุ้มครองด้วยคดีเรามันจะได้จบ
นี่นะครับเดี๋ยวผมนิมนต์ขึ้นคอเลยครับเพราะ
นี่ผมทำด้วย
<laughs> นี่นะครับ
ความจริงใจครับ
นี่นะครับ
ผู้ติดตามอยากได้ไหม อยากได้ก็ถาม ท่านถ้าให้ผมก็ให้
เฮ้ยถามผู้ติดตามด้วยผมจะเอาองค์ไหนหยิบเลย
องค์ไหน
เขาจะบอกว่าถ้าสมเด็จโตให้เฉพาะสมเด็จ
เฉพาะสมเด็จ ถามได้เลยครับ
ว่าจะให้ไหม
เราชอบองค์ไหนใจเราอะใจเราถ้าเป็นเนื้อคู่อะ
ชี้เลย
เราจะได้เลยครับท่าน อนุญาตครับ
เดี๋ยว อ่ะ ครับ
ท่านสมเด็จน้องชื่ออะไรลูก
ลุงทิวา
ปุ๊กใช่ไหม ลุงทิวานะ ท่านสมเด็จผู้จันโตครับ
เอาแล้ว
คุณลุงทิวาเขาจะไป บุญวาสนาได้คุ้มครองพระสมเด็จไอเหล็กไหลไหมครับถ้าท่าน สร้างมาให้เพื่อเขาขอจงแสดงพลังของท่านครับ
สวดมนต์เข้าสวดมนต์เข้าเร็ว
นะมะพะทะพุทโธโลกวิทูนะมะพะทะพุทโธโลกวิทูมะนะพะโธพุทโธ
อ้าว
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
โอ้เฮ้ยเอาซะแล้ว
เนี่ยไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เอาองค์อื่น
ไม่ใช่คือไม่ใช่ อีกสักองค์หนึ่งนี่เฮ้ยเผื่อเอานี่
คือถ้าอันไหนเป็นของเราเนี่ยคือจะได้
เอาภาษาจีนมีเชื้อจีนเอาภาษาจีนเลย มีเชื้อจีนเอาภาษาจีนเลยมีแซ่
อ่านได้ไหมอ่านแท้ได้ไหมอ่านแท้ที่เราชอบอ่ะ
แซ่สักแซ่หนึ่งแล้วกัน
ถ้าท่านจะโดนใจ
แซ่ไหนแซ่ไหน แซ่ไหนที่ชอบโอเค
ถ้าท่านจะโดนใจเป็นของเราก็ได้
โอเค โอเค
เอาด้านแท้เลยนะ
ด้านแซ่เลยนะครับ จะทดสอบว่าได้เป็นเจ้าของหรือไม่
น้องลุงทิวาเขาได้ชอบองค์ภาษาจีนองค์นี้ท่านจะอนุญาตไปอยู่กับเขาขอจงแสดงพลังของท่านครับ เขาไม่ใช่ใช่ไหมครับ
โอ้โห
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ของเราเอาไปก็ไม่มีความหมาย
ไม่ใช่ อีกสักองค์ได้ไหมเผื่อใช่
ได้
อันนี้ลอง
คุณตาเทพเลือกให้เขา
เผื่อใช่300นะถ้าใช่นะ 300นะ
องค์นี้เป็นของคุณลุงทิวาใช่ไหมครับถ้าใช่ขอจงแสดงพลังของท่านครับ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยแรงด้วยดิ
แฝงแรงด้วย อ้าว
ถ้าพระองค์นี้ถ้าคุณลุงทิวาไปนี่ถ้าขึ้นคอท่านจะปกป้องชีวิตเขาได้ไหมครับ
เยอะไปละรางวัลที่หนึ่งเข้าคิวรอไกลผมไม่เชื่อ
โอเคนี่คุ้มครองชีวิตได้เลยอ่ะคุณไตรเทพมอบให้เขา
คิว อ้าวมอบให้เลยสมเด็จโตอ้าว
นี่ แส้นี่เห็นไหม
แค่นี้เหมาะกัน
ความจริงราคานี้นะให้เฉพาะนักข่าว
ครับ
คนมีบุญเพราะพระสมเด็จแท้ไม่จำเป็นต้องแพงครับ
พระสมเด็จแท้ไม่ต้องเพลงแพงครับนี่
ครับเพราะท่านอยาก
พี่ให้ผมเนี่ยผมช่วยค่ารถ
ใช่ถูกต้องครับผม
ผม นี่นะครับ
เขาคนมีบุญวาสนาก็จะได้ไป
โหเมื่อกี้ผมได้เนื้อหยกไปแล้ว อ้าวไปไหนแล้วล่ะพระผม อ้าวเฮ้ย
จะถาม
โอ้ยต้องอีกองค์หนึ่งนะ
องค์ไหนอีกได้หมดครับถามได้
ต้องอีกองค์หนึ่งนะ องค์นี้นะมันท่านเสด็จไปอยู่ อ๋ออยู่
ใส่ถุงนี่เอาใส่ถุงก่อนใส่ถุงก่อน
<laughs> ฮะ
ใส่ถุงก่อน
เดี๋ยวใส่ถุงก่อนใส่ถุงก่อนใส่ถุงก่อน
เดี๋ยวร่วง
เดี๋ยวร่วงเดี๋ยวเป็นพระร่วง พระร่วง ครับสำหรับผู้ที่สดนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ส่วนบุคคลเนี่ยหลายกลุ่มหลายคนเขาเชื่อจำนวนน้อยพี่ในกลุ่มพี่เชื่อแบบนี้กันเยอะไหม
เยอะครับเริ่มคนในเฟซตอนนี้ผมรับเช็คในเฟซได้โทรศัพท์ผมเช็คได้หมดครับ
อ้าว
ครับผมที่ส่งรูปมา
พี่มีเฟซพี่ชื่ออะไร
สมบูรณ์นี่ไง
เฟซสมบูรณ์ชื่อ
สมบูรณ์และเบอร์เนี่ยขึ้นเลย
สม
สมบูรณ์ใช้ดูสมบูรณ์ใช้ดู
เฟ ซชื่อสมบูรณ์ชัยดู
ครับผม
เข้าไปดูในเฟซสมบูรณ์ชัยดูนะครับ
ส่งเฟซส่งไลน์ได้หมด
ส่งไลน์มาดู
ก็ในรูปได้หมดครับผม
แล้ว ก็ได้ด้วย
ได้ครับผม
มันจะล้ำขนาด
คือที่ผมได้พระดีๆเนี่ยผมเช็คที่เขาลงขายในเฟซครับผม
คือ เอ
เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นพระแท้
าเนี่ยสมมติผมเจอปุ๊บมา
ได้เลยครับเอามาถามได้เลย
อ่ะ เดี๋ยวผมเอาละ
ถามได้เลย
เดี๋ยวจะหารูปพระในเฟซก่อน
ได้ครับ
เดี๋ยวก่อน เอาพระมันคนดังเลยไหม
ครับ อะไรได้หมด
<laughs>
คือศาสตร์เนี้ย
เอาพระองค์ดังๆในตำนานเลยไหม
ท่านสมเด็จโตท่านบอกว่าให้ผมในโลกนี้มีผมคนเดียวที่สื่อท่านได้
เดี๋ยว
ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้นะครับต้องศีลห้าต้องครบต้องปฏิบัติอย่างอาจารย์สุรพลบอกอะต้องปฏิบัติ
ต้องมีศีลห้านะครับคุณจะมาเช็คมั่วๆไม่ได้นะครับ
ครับผม ต้องมีพลังต้องรับขันธ์ห้าด้วยต้องรับขัน
รับขันหาด้วย
ห้า ต้องมีขันธ์ห้าแล้วก็เราจิตใจเมตตา
โอ้ ได้ โอเค อันนี้นะครับเราจะเช็คพุทธคุณ ผ่านโทรศัพท์นี้เลยนะครับพี่เขาบอกว่าทำได้
ทำได้ครับ
อันนี้พระสมเด็จ ไอ้ที่ดีดน้ำมนต์ปางประธานพร ซึ่งหายากนะครับ เหมือนกันเลย
ครับผมได้หมด ผมถามแบบนี้แหละ
เอาแล้วครับ <laughs> อ่ะ
ท่านสมเด็จโต
น่ะ
จิ้มได้ลูก
เฮ้ยเดี๋ยว
ต้องให้แสงอย่าให้ดับต้องให้สว่าง
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
ตั้งก่อน
ไม่ใช่เดี๋ยวผมตั้งไว้เลยเดี๋ยวผมก็จะ
ตั้งไว้นานหน่อย ได้
นี่เราจะดูนะครับว่า
พระสมเด็จองค์นี้ถ้าท่านสมเด็จโตที่ลูกอาราธนาถ้าท่านได้สร้างและปลุกเสกขอจงแสดงพลังของท่านครับ ลูกศิษย์สร้างใช่ไหมครับ
เฮ้ย ใช้ได้นี่หว่า สามารถดูทางโทรศัพท์ได้ด้วย
ยุค
มันโคตร Amazing เลยนะครับ
2451ใช่ไหมครับ
คือผมก็เอาแล้วครับ นะ
พระองค์นี้มีหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลวงพ่อไปวัดอำแพง ได้ร่วมปลูกเสกขอจงแสดงพลังของท่านครับ
เอาอย่างนี้ใครได้ไปนิมนต์ขึ้นคอสบายใจนะครับ
ปู่สุขปากคลองมะขามเท่าด้วยใช่ไหมครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วด้วยใช่ไหมครับ
เฮ้ย
พระองค์นี้สร้างยุคสมัยท่านเสด็จพ่อร.5กลับจากยุโรปใช่ไหมครับ เป็นพระฉลองพิธีใหญ่ใช่ไหมครับ โอเค
ก็ใครมีพิมพ์นี้นะครับพระพิธีใหญ่นะครับ
เกจิยุคหลวงพ่อเงินลูกศิษย์
นี่นะครับปางบีบน้ำมนต์เนี่ยนะครับสามารถดูได้ทางโทรศัพท์ด้วยว่ามีพุทธคุณหรือเปล่า
หลวงพ่อไป ได้ครับ
คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่ได้ให้คุณเชื่อตามทั้งหมด
ครับ
ความเชื่อไม่เสียตังค์
ผมทำให้ดู
แต่เมื่อกี้นี้ สบายใจแล้วได้มาองค์หนึ่งมีพุทธคุณแรง
ผมทำทันท่านด้วย
ท่
สำคัญท่านอันนี้ก็ทัน
านด้วย
ที่2411ท่านมรณะ2451 15
ครับ
อันนี้ก็ทัน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ทุกคนเชื่อกัน
ครับผม
ที่หลายคนเชื่อกันนะครับ คือทางช่องเนี่ยไม่ได้ทำให้คุณเชื่อนะครับแต่ผมเชื่อนะครับเพราะผมได้มาแล้วองค์หนึ่ง <laughs> ผมถามแล้ว ไม่เชื่อไม่ได้ถ้าผมไม่เชื่อนี่ผมอดองค์นี้เลยนะครับ
ผมกล้าสาบานครับ สาบานว่าสิ่งที่ผมทำที่ผมสาบานเนี่ยแล้วคนอื่นผมไม่รู้นะครับเขากล้าสาบานไหม
คือการเล่นพระสมเด็จที่สายจับพุทธคุณ
ครับ ของศักดิ์สิทธิ์ต้องสาบานได้
การเล่นพระสมเด็จสายจับพุทธคุณเนี่ยครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลุ่มไหนจับพุทธคุณได้ผมจะไปดูให้ทุกกลุ่มเลยครับว่า
ลูกแก้วนี่ไม่ใช่ของเบานะครับจับดูได้ครับน้ำหนัก
เฮ้ยเดี๋ยว ใช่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 
ของไม่ใช่ว่า
ไม่ได้ฝึกมา
ไม่ได้ครับต้องเดี๋ยว
ไม่ได้ฝึกมา เดี๋ยวเข้าตัว
เข้าตัวครับน้องผมอะ
เดี๋ยวเข้าตัวไม่ได้ฝึกมาเดี๋ยวเข้าตัว
ไม่ได้
ก็คลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ